ก่อนอื่นก็ขอสวัสดีนะครับ นักเรียนชั้นป .4 ทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่วิชาวิทยาศาสตร์นะครับ กับคุณครูจักรพงศ์นะครับนะ ก่อนที่จะเรียนเรื่องต่อไปนะครับ ในวันนี้นะคุณครูขอทบทวนเรื่องครั้งที่แล้วก่อนนะครับ ครั้งที่แล้วเราเรียนเรื่องการจำแนกของสัตว์นะครับ โดยใช้กระดูกสันหลังเป็นเกณฑ์นะครับ เราจะแบ่งสัตว์ออกได้เป็น2กลุ่มใหญ่ ๆ ด้วยกัน 1 คือสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลัง ก็หมายถึงมันไม่มีโครงกระดูกนะครับ ในตัวแล้วก็ไม่มีกระดูกสันหลังในตัวนั่นเอง กับ กลุ่มที่2ก็คือสัตว์มีกระดูกสันหลังนะครับ ก็คือสัตว์ที่มีโครงกระดูกสันหลังในตัวนั่นเองนะครับ ครั้งที่แล้วเราเรียนสัตว์กลุ่มไหนไป ไหนตอบสิ สองกลุ่มนี้ครั้งที่แล้วเราเรียนกลุ่มไหนไป สัตว์อะไร กดไมค์ตอบเลย
ฟองน้ำครับ
กดไมค์ตอบได้เลยลูกสัตว์อะไรครับ กลุ่มนี้ครั้งที่แล้วเรียนกลุ่มไหนไปเนี่ยสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังหรือสัตว์มีกระดูกสันหลังครั้งที่แล้วเรียนกลุ่มไหนไปลูก
สัตว์ไม่มีกระดูกสันหลัง
ถูกต้องครับสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังนะครับอ่ะซึ่งวันนี้เดี๋ยวทวนก่อนนะครับสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลัง นะครับ นะ จะมีทั้งหมด7กลุ่มด้วยกันนะครับกลุ่มที่1คือพวกฟองน้ำนะครับพอจำได้ไหมกลุ่มที่1คือพวกฟองน้ำนะ กลุ่มที่2นะครับ คือพวก กระพุนกระปังหานะครับ ดอกไม้ทะเลนะพวกนี้ปะการังพวกนี้นะครับเป็นสัตว์ทะเลทั้งนั้นนะครับนี่คือกลุ่มที่2กลุ่มที่3คือพวกพยาธิแล้วก็หนอนตัวกลมนะครับอย่างเช่นพวกพยาธิตัวตืดพยาธิเส้นด้ายพยาธิใบไม้นะครับพวกนี้นะ กลุ่มที่4คือพวกลำตัวเป็นปล้องนะครับหนอนตัวกลมลำตัวเป็นปล้องนะครับไม่มีขามีปากและมีทวารหนักนะครับพวกนี้ก็อย่างเช่นพวกปลิงไส้เดือนแม่เพรียงนะ กลุ่มที่5คือพวก หอยและหมึกนะครับหอยและหมึกนะ พวกนี้ นะครับลำตัวมันก็จะนิ่มนะครับบางชนิดก็จะมีเปลือกแข็งปกคลุมนะครับอย่างเช่นพวกหอยต่างๆนะ กลุ่มที่6คือพวกสัตว์ที่มีลำตัวเป็นปล้องมีขาเป็นข้อนะครับนะได้อย่างเช่นพวกแมงพวกแมลงกุ้งกั้งปูตะขาบอ้าวไหนทบทวนซิคุณครูสอนไปว่าเราจะแบ่งนะครับพวกกลุ่มสัตว์มีลำตัวเป็นปล้องมีขาเป็นข้อเนี่ยนะครับง่ายๆนะเราใช้จำนวนขาเป็นเกณฑ์เอาตอบคุณครูครับแมลงมีกี่ขา
มีหกขาครับ
ถูกต้องครับแมลงมี6ขาแมงมีกี่ขา
8ขาครับ
แปดขาครับ
ถูกต้องครับ8ขากุ้งกั้งปูมีกี่ขา
10ขาครับ
ถูกต้องครับ10ขาเก่งมากพัชระนะครับส่วนพวกตะขาบกิ้งกือพวกนี้มีมากกว่า10ขานั่นเองนะ ส่วนกลุ่มที่7ก็คือพวกสัตว์ทะเลนะครับลำตัวแข็งมีผิวหนังขรุขระมีผิวขรุขระนะครับหรือว่าลำตัวเป็นหนามนะครับก็อย่างเช่นพวกดาวทะเลพวกเม่นทะเลอีแปะทะเลพวกนี้เป็นต้นนะครับเป็นสัตว์ทะเลทั้งนั้นนะอ่ะมาวันนี้ นะครับ วันนี้นะเราจะเรียนสัตว์กลุ่มที่2นะครับประเภทที่2คือพวกสัตว์มีกระดูกสันหลังนะครับสัตว์มีกระดูกสันหลังความหมายของมันคืออะไรคือสัตว์ที่มีโครงกระดูกภายในตัวและก็มีกระดูกสันหลังทำให้ร่างกายเนี่ยคงรูปร่างอยู่ได้นะครับจัดว่าเป็นสัตว์ชั้นสูงนะครับนะมีทั้งหมด5ประเภทนะครับมีทั้งหมด5ประเภทประเภทที่1คือพวกปลารู้จักปลาไหม รู้จักกันทุกคนแน่นอนนะครับปลาต้องรู้จักทุกคนนะปลาอาศัยอยู่ใน อะไรเร็ว
โยมาในน้ำครับ
ในน้ำครับถูกต้องครับปลานะครับ ปลาทุกชนิดแหละอาศัยอยู่ในน้ำนะครับจะหายใจด้วยเหงือกมีครีบนะครับเอาไว้ใช้เคลื่อนไหวแล้วก็ทรงตัวนะครับนะปลาเนี่ยจะแบ่งออกเป็น2กลุ่มใหญ่ๆนะกลุ่มที่1คือเราเรียกว่าปลากระดูกอ่อนนะครับคือเป็นปลาที่มันมีเกล็ดเล็กมากๆนะครับ แล้วก็โครงสร้างกระดูกภายในเนี่ยของมันจะเป็นกระดูกอ่อนนะครับ เช่น ปลาอะไรบ้างเช่นปลาฉลามปลากระเบนพวกนี้นะครับ นะ เราเรียกปลาได้นะฉลามเราเรียกปลาฉลามนะ กระเบนเราเรียกปลากระเบนนะครับเราจะไม่เรียกฉลามเราจะไม่เรียกกระเบนเพราะมันเป็นปลา ต้องเข้าใจก่อนนะครับเดี๋ยว จะต้องมีคำถามโลมากับวาฬไม่ใช่ปลาเหรอนะเดี๋ยวเราได้เรียนกันนะครับว่ามันกลุ่มไหนนะ กลุ่มปลากระดูกอ่อนนะเช่นพวกปลาฉลามปลากระเบนปลาฉนากพวกนี้นะ ต่อมากลุ่มที่2คือพวกปลากระดูกแข็งปลากระดูกแข็งเนี่ยเป็นปลาที่เราพบเจอบ่อยมากที่สุดในชีวิตประจำวันของเรานะครับส่วนใหญ่มีเกล็ดขนาดใหญ่นะครับเกล็ดแบนขนาดใหญ่เรียงซ้อนกันนะครับกระดูกข้างในเป็นกระดูกแข็งที่เราเรียกว่าก้าง เคยกินไหมก้างเคยกินแล้วเคยกินปลาแล้วก้างปลาติดคอบ้างไหมล่ะ เคยไหมครับนะเรากินกระดูกมันไม่ได้เพราะกระดูกแข็งนะครับนะโอ้ยเยอะนะปลากระดูกแข็งเอาปลาตัวอย่างของครูเนี่ยนะครับเป็นปลาที่เราพบเจอในชีวิตประจำวันมากที่สุดและกินกันบ่อยที่สุดเลยคือปลานิลรู้จักไหมปลานิล
เคยครับ
ปลานิลปลาตะเพียนนะปลาทู พวกนี้นะครับจัดว่าเป็นปลากระดูกแข็งนะ อันนี้คือกลุ่มที่1นะครับคือพวกปลา นะมันมีกระดูก สันหลังนะครับก็คือก้างตรงกลางของมันนะเคยกินใช่ไหมนิลเผาอ่ะปลานิลเผานะครับนะนักเรียนก็จะเห็นกระดูกสันหลังของมันเนี่ยอยู่ตรงกลางลำตัวเนี่ยนะครับแล้วก็มีก้างเต็มไปหมดเลยนะ อ่ะมากลุ่มที่2นะครับกลุ่มที่2คือเป็นกลุ่มของสัตว์ที่เรียกว่าสัตว์ครึ่งน้ำครึ่งบก นะครับสัตว์ครึ่งน้ำครึ่งบกนะ ทำไมกลุ่มนี้นะครับจึงเรียกว่าสัตว์ครึ่งน้ำครึ่งบกนะครับสัตว์ในกลุ่มนี้ได้แก่พวกตัวอะไรบ้างได้แก่พวกกบเขียดคางคกอึ่งอ่างปาดสลาแมนเดอร์จิ้งจกน้ำ อีกทีนะสัตว์ในกลุ่มนี้นะครับสัตว์ที่นักเรียนจะรู้จักและพบเจอนะครับพวกครึ่งน้ำครึ่งบกเนี่ยนะครับก็คือได้แก่กบ เขียดคางคกอึ่งอ่างปาดสลาแมนเดอร์จิ้งจกน้ำนะครับพวกนี้นะทำไมถึงได้ชื่อว่าเป็นพวกครึ่งน้ำครึ่งบกนะครับ นะสัตว์กลุ่มนี้เนี่ยนะครับ ถูกเรียกว่าครึ่งน้ำครึ่งบกเพราะว่าอะไรเพราะว่าครึ่งชีวิตแรกของมันเนี่ยจะต้องอาศัยอยู่ในน้ำตลอดเวลา พอโตขึ้นมานะครับจะมาขึ้นมาอาศัยอยู่บนบก นะครับอวัยวะการหายใจมันจะเปลี่ยนแปลงนะครับนะอย่างเช่นในรูปกบครับกบตอนเล็กๆตอนเป็นตัวอ่อนเราเรียกว่าลูกอะไร ใครรู้บ้างเร็วกดไมค์ตอบ
ลูกอ๊อดครับ
ถูกต้องเก่งมากครับพัชระลูกออด นะ ลูกออสตอนเด็กๆอาศัยอยู่แต่ในน้ำถูกไหม จะหายใจด้วยเหงือกนะครับพอลูกออสจะค่อยๆโตขึ้นเจริญเติบโตขึ้นนะครับมันก็จะกลายเป็นกบ และขึ้นมา อาศัยอยู่บนบก นะครับหายใจด้วยปอดแล้วก็ผิวหนัง นะครับนะ พวกนี้เป็นพวกครึ่งน้ำครึ่งบกอ่ะคำถามของครูครับเต่าใช่พวกสัตว์ครึ่งน้ำครึ่งบกไหม เอา
ใช่ครับ
ฮะ
ใช่ครับ
ใช่เหรอ ดูความหมายอีกทีนะอ่ะครูอธิบายความหมายอีกทีนะสัตว์ครึ่งน้ำครึ่งบก มันลักษณะของมันคือตอนเด็กๆตอนเล็กๆตอนตัวอ่อนเนี่ยมันต้องอาศัยอยู่ในน้ำตลอดเวลา มาอยู่บนบกไม่ได้ พอโตขึ้นเท่านั้นแหละนะครับนะโตเต็มวัยเนี่ยมันจำขึ้นมาอาศัยอยู่บน นะพวกนี้เราเรียกว่าสัตว์ครึ่งน้ำครึ่งบกเต่าคำถามครูคำถามเมื่อกี้ที่ครูถามว่าเต่าใช่พวกสัตว์ครึ่งน้ำครึ่งบกหรือไม่คำตอบคือไม่ใช่ นะครับทำไมถึงไม่ใช่เพราะเต่าตอนเด็กๆมันไม่ได้อยู่ในน้ำตลอดเวลา นะครับมันเพียงแค่เป็นสัตว์ที่มันสามารถ ว่ายน้ำได้อาศัยอยู่ในน้ำได้บ้างแล้วก็อาศัยอยู่บนบกได้บ้าง นะครับ ซึ่งเต่าจะถูกจัดอยู่ในกลุ่มสัตว์อะไรมาดูกลุ่มที่3เลย นะครับ เต่าจะถูกจัดอยู่ในกลุ่มนี้ครับกลุ่มที่3คือพวกสัตว์เลื้อยคลาน นะครับสัตว์เลื้อยคลานส่วนใหญ่แล้วนะครับจะดำรงชีวิตอยู่บนพื้นดิน วางไข่บนบก อีกทีนะวางไข่บนบกไม่ได้วางไข่ในน้ำ นะไข่มีเปลือกแข็งหุ้มนะครับผิวหนังแห้งมีเกล็ดปกคลุม หายใจด้วยปอดตลอดชีวิต ต่างกับครึ่งน้ำครึ่งบกนะครึ่งน้ำครึ่งบกจะวางไข่ใน น้ำ นะครับวางไข่ในน้ำ เสร็จแล้วเนี่ยนะครับ ผิวหนังมันก็จะเปียกชื้น นะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครูปิดไมค์แป๊บนึง อ่ะต่างกับสัตว์ครึ่งน้ำครึ่งบกนะครับสัตว์ครึ่งน้ำครึ่งบกเนี่ยผิวหนังจะเปียกชื้นตลอดเวลานะครับตอนเด็กๆจะหายใจด้วยเหงือกพอโตขึ้นมาจะหายใจด้วยปอด ต่างกับสัตว์เลื้อยคลานนะ สัตว์เลื้อยคลานเนี่ยจะหายใจด้วยปอดมาตั้งแต่เกิด นะครับนะแล้วก็วางไข่บนบก นะได้แก่พวกอะไรบ้างนะครับกิ้งก่าจิ้งเหลนจิ้งจกแย้เต่าจระเข้งู นะครับพวกนี้นะครับคือ สัตว์เลื้อยคลาน นะพวกนี้คือสัตว์เลื้อยคลานนะครับ นะเต่าเนี่ยมันมีเต่าทั้งเป็นเต่าน้ำและเต่าบกนะครับเด็กๆอย่างในรูปเนี่ย นะครับนะ ครูเห็นเท้ามันไม่ชัดนะครับ นะการที่เราจะดูว่ามันเป็นเต่าบกหรือว่าเต่าน้ำนะครับดูที่เท้า นะครับถ้าเท้าของมันเนี่ยมีพังผืดระหว่างนิ้วมีพังผืดระหว่างนิ้วเนี่ยนะครับนะ มันจะเป็นเต่าที่เรียกว่าเต่าน้ำว่ายน้ำได้นะครับในรูปน่าจะเป็นเต่าน้ำนะครับเพราะครูเห็นพังผืดอยู่นะครับนะ ซึ่งถ้าเต่าน้ำเอาไปปล่อยในน้ำว่ายน้ำได้ แต่ต้องเป็นน้ำตื้นๆนะถ้าไปปล่อยในแม่น้ำน้ำเชี่ยวๆน้ำลึกๆตาย นะครับเช่นเดียวกันถ้าเราเอาเต่าบกไปปล่อยในน้ำเป็นยังไงครับ ว่ายน้ำได้ไหมเต่าบกตอบคุณหน่อยสิ
ไม่ได้ครับ
ว่ายไม่ได้นะครับถ้าเธอเอาเต่าบกไปปล่อยในน้ำเนี่ยตาย ไม่ใช่เต่าทุกชนิดนะว่ายน้ำได้นะครับฉะนั้นเนี่ยถ้าเธอเห็นไปวัดเนี่ยอ่ะเธอจะเห็นบ่อยเลยก็คือไปมีคนเขามาขายเต่าอยู่หน้าวัดอ่ะให้มาปล่อยเต่า นะสะเดาะเคราะห์นะครับเป็นความเชื่อทางศาสนาอย่างเงี้ยนะครับนะไม่รู้ว่าเป็นการทำบุญหรือทำบาปกันแน่ นะ เพราะบางทีเต่าที่เขาจับมาขายเนี่ยให้เธอไปปล่อยบางทีมันเป็นเต่าบกนะครับและบางทีสถานที่ปล่อยมันเนี่ยไปปล่อยอยู่กลางแม่น้ำเลยอย่างเงี้ยนะ เต่าน้ำมันว่ายน้ำไม่เก่งเหมือนปลานะครับนะตาย นะมันต้องปล่อยน้ำตื้นๆนะครับ ทางที่ดีก็อย่าไปอุดหนุนเลย นะครับนะเป็นการทรมานสัตว์เปล่าๆนะ อ่ะโอเค กลุ่มที่3นะครับสัตว์เลื้อยคลาน อ่ะมากลุ่มที่4คือพวกสัตว์ปีก สัตว์ปีกเนี่ยลักษณะของมันนะครับแน่นอนต้องมีปีก นะครับมีขนเป็นแผงปกคลุมลำตัว ขาคู่หน้าจะพัฒนาเป็นปีก มีปากเป็นจงอยหายใจด้วยปอดนะครับนะส่วนขาคู่หลังเนี่ยนะครับก็จะมีกรงเล็บนะครับเอาไว้จับเหยื่อนะครับมีเกล็ดปกคลุมนะครับออกลูกเป็นไข่เท่านั้นนะ ออกลูกเป็นไข่เท่านั้นนะครับไม่มีออกลูกเป็นตัวนะ ไข่ก็จะมีเปลือกแข็งหุ้มนะครับอย่างเช่นอะไรอย่างเช่นไก่เป็ดห่านนกอินทรีนกเขาพวกนี้นะครับนกทุกชนิด นกเกือบทุกชนิดบินได้ แต่มีนกบางชนิดบินไม่ได้ครับ อ้าวใครรู้บ้างมีนกอะไรบ้างบินไม่ได้ ตอบเร็ว ใครรู้บ้างตอบมาเลยลูกนกอะไรบินไม่ได้
ไก่ครับ ไก่
ฮะ
ไก่
ไก่บินได้จ้ะ บินได้แต่บินได้ไม่ไกล
เพนกวินครับ
ฮะ
เพนกวิน
เพนกวินถูกต้องครับพัชระเก่งมากหนึ่งชนิดแล้วเพนกวิน เอาต่อเร็ว มีอีก เอาเร็วใครรู้ตอบมาเลย ไม่ต้องกลัวผิดกลัวถูกลูกตอบมาเลยลูก ช่วยกันคิดเราช่วยกันคิด
นกฟลามิงโก้ครับ
ฟลามิงโก้หรือเบนเทนฟลามิงโก้บินได้ครับแต่บินได้ไม่ไกล บินได้พอประมาณ
นกกีวีครับ
นกกีวีใครตอบนกกีวี
นกกีวี
ชื่ออะไรเอ่ย
ครับ
ชื่ออะไรนะ
เบนเทน
เบนเทนโอ้เบนเทนเก่งมากนะกีวีถูกต้องครับบินไม่ได้ครับทำไมกีวีบินไม่ได้เพราะตัวมันเล็กมากปีกมีขนาดเล็กมากบินไม่ได้เพนกวินทำไมบินไม่ได้นะครับเพราะโครงสร้างของมันออกแบบมาไว้สำหรับว่ายน้ำครับ
อัครเดช
อ้าวอีก2ชนิดบินไม่ได้ครับ เหลืออีก2ชนิดบินไม่ได้ ใบให้อ่ะเป็นนกที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลกครับ
นกกระจอกเทศครับ
นกกระจอกเทศค่ะ
ถูกต้องเก่งมากไข่มุกว่ะตอบอ่ะนกกระจอกเทศใช่ป่ะ ใช่ไข่มุกตอบเปล่า นะถูกต้องนกกระจอกเทศนะครับอ่ะส่วนชนิดที่4นะครับชนิดที่4นักเรียนอาจจะไม่ค่อยรู้จักกันก็คือนกอีมูนะครับนกอีมูก็
เกิดใหม่แล้ว
เป็นนกรูปร่างคล้ายๆกับนกกระจอกเทศนะครับบินไม่ได้นะพวกนี้เป็นสัตว์ปีกเท่านั้นอ่ะคำถามของครูครับผีเสื้อใช่สัตว์ปีกหรือไม่
ใช่ครับ
ผีเสื้อใช่สัตว์ปีกหรือไม่
ไม่ครับ
ใช่ไม่ใช่นะครับผีเสื้อไม่ใช่สัตว์ปีกนะครับเพราะผีเสื้อเป็นแมลง เป็นสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังนะครับ
ใช่
เข้าใจไหมผีเสื้อเป็นสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลัง นะถึงจะบินได้ถึงจะมีปีกแต่ไม่ใช่สัตว์ปีกนะครับสัตว์ปีกคุณสมบัติของมันหนึ่งคือต้องมีกระดูกสันหลัง สองคือมีขนเป็นแผงสามคือ มีปีกบินได้บินไม่ได้อีกเรื่องหนึ่งนะมีปีกออกลูกเป็นไข่ นะครับพวกนี้นะ อ่ะอย่างในรูปนี่ก็นกกระจอกเทศนะบินไม่ได้นะนกเพนกวินบินไม่ได้นกกีวีนกอีมูพวกนี้นะเก่งมากตอบได้ครบหมดเลยนะครับ4ชนิด อ่ะต่อมากลุ่มสุดท้ายนะกลุ่มที่5นะครับกลุ่มที่5ก็คือสัตว์เลี้ยงลูกด้วยน้ำนมชื่อมันก็บอกแล้วว่าเลี้ยงลูกด้วยน้ำนมนะครับนะจะเป็นสัตว์ที่เมื่อ ถึงวัยเจริญพันธุ์นะครับก็คือเมื่อออกลูกนะครับเมื่อมีการผสมพันธุ์มีลูกออกมาเนี่ยมันจะมีการสร้างน้ำนมนะครับเลี้ยงตัวอ่อนคือเลี้ยงลูกของมัน นะครับมีเอาง่ายๆมีนมอ่ะไว้เลี้ยงลูกมันนะครับนะ ซึ่งจะสัตว์พวกนี้เนี่ยมีทั้งอาศัยอยู่ในน้ำและก็อาศัยอยู่บนบกนะครับสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมเนี่ยนะ หายใจด้วยปอดผิวหนังเรียบมีขนปกคลุมบ้างเล็กน้อยนะครับมีขาสี่ขานะไม่เกินนี้นะครับมีต่อมเหงื่อนะ อาศัยอยู่บนบกบางชนิดก็อาศัยอยู่ในน้ำออกลูกเป็นตัว นะครับส่วนใหญ่เห็นไหมออกลูกเป็นตัวแต่มีอยู่ชนิดเดียวครับ สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมชนิดเดียวที่ออกลูกเป็นไข่ ใครตอบได้บ้างเนี่ย ถ้าตอบได้นี่คือความรู้รอบตัวเยอะมาก รู้ไหม ใบให้ว่าเป็นสัตว์ที่อยู่ในทวีป
ตุ่นครับ
ตุ่นอะไร
ยุง
ตุ่นอะไร
เป็ดครับ
ใครตอบมาถูกต้องตุ่นปากเป็ดใครตอบ
พัชระครับ
พัชระเก่งมากเยี่ยมมากพัชระตุ่นปากเป็ดครับ เป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมเพียงชนิดเดียวบนโลกใบนี้ที่ออกลูกเป็นไข่ ไม่มีเต้านมมีแต่หัวนมนะครับเอาไว้เลี้ยงลูกความมหัศจรรย์ของตุ่นปากเป็ดคือเมื่อลูกมันฟักออกมาจากไข่แล้วนะ สัญชาตญาณของมันคือลูกมันจะรีบ คลานไปหา แม่ของมันเพื่อดูดนมนะครับเพื่อกินอาหาร นะความมหัศจรรย์คือมันรู้ได้ยังไงว่าพอมันฟักออกมาแล้วเนี่ยนะครับมันต้องวิ่งเข้าไปหา แม่นะครับไปดูดนมนั่นเองนะครับบางชนิดก็มีสัตว์บางชนิดก็ไม่มีเต้านมนะแต่ว่ามีแต่หัวนมนะครับก็ไว้เลี้ยงลูกได้อย่างเช่นอะไรครับอย่างเช่นโลมา อย่างเช่นวาฬ คงเคยได้ยินเพลงเนาะโลมาไม่ใช่อะไร โลมาไม่ใช่ปลานะใช่ไหมนะครับ โลมามันไม่ใช่ปลาโลมาเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยน้ำนมถ้านักเรียน เรียกโลมาว่าปลาโลมานักเรียนกำลังเรียกผิดอยู่นะครับ สัตว์ชนิดนี้เราเรียกเฉยๆว่าโลมาเช่นเดียวกันวาฬก็ไม่ใช่ปลาเพราะมันมี ต่อมน้ำนมมันเลี้ยงลูกด้วยน้ำนมนะครับแต่มันอาศัยอยู่ในน้ำนะถ้านักเรียนเรียกมันว่าปลาวาฬนักเรียนกำลังเรียกผิดนะครับ มันเรียกเฉยๆว่าวาฬ แล้วก็มีสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมอีกชนิดหนึ่งที่มีความพิเศษก็คือค้างคาวเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมเพียงชนิดเดียวบนโลกที่บินได้ ฉะนั้นค้างคาวไม่ใช่สัตว์ปีกนะครับ ค้างคาวไม่ใช่สัตว์ปีกนะค้างคาวเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยน้ำนม นะ อ่ะโอเคนะครับอ่ะสรุปนะ สัตว์เลี้ยง สัตว์ที่มีกระดูกสันหลังนะครับจะมีทั้งหมด5กลุ่มด้วยกันนะครับ ทวนนะกลุ่มที่1คือพวกปลา ปลาแบ่งออกเป็น2กลุ่มใหญ่ๆคือปลากระดูกอ่อนกับปลากระดูกแข็ง กลุ่มที่2คือพวกสัตว์ครึ่งน้ำครึ่งบกนะครับตัวอย่างอย่างเช่นพวกสัตว์ครึ่งน้ำครึ่งบกได้แก่กบเขียดคางคกอึ่งอ่างปลาสลาแมนเดอร์จิ้งจกน้ำพวกนี้นะครับลักษณะของสัตว์ครึ่งน้ำครึ่งบกก็คือครึ่งชีวิตแรกจะอยู่ในน้ำครึ่งชีวิตต่อมาพอโตเต็มที่โตเต็มวัยแล้วจะมาอยู่บนบกนะครับหนังสือบางเล่มนะครับหรือตำราบางเล่มนะครับหรือนักเรียนไปดูคลิป YouTube ดูอะไรเงี้ย บางทีเขาใช้อีกคำหนึ่งนะครับนะสัตว์กลุ่มนี้เรียกว่าสัตว์สะเทินน้ำสะเทินบกนะครับแต่คุณครูโดยส่วนตัวคุณครูเองคุณครูไม่ค่อยชอบคำนี้เท่าไหร่คำว่าสัตว์สะเทินน้ำสะเทินบกเพราะ ฟังแล้วนักเรียนไม่ค่อยเข้าใจ คืออะไรสะเทินน้ำสะเทินบกนะครับนะจริงๆแล้วแปลง่ายๆนะครับสัตว์ในกลุ่มนี้คือสัตว์ครึ่งน้ำครึ่งบกครึ่งชีวิตแรกอยู่ในน้ำครึ่งชีวิตต่อมามาอยู่บนบกคุณครูชอบคำนี้มากกว่า นะครับจริงๆแล้วเรื่องพวกนี้นะครับวิทยาศาสตร์เนี่ยประเทศไทยเราไม่ได้เป็นคนคิดนะครับนะเราจะต้องนำความรู้จากต่างชาติ นะครับซึ่งมันเป็นภาษาอังกฤษนะครับบางตำรานะครับหรือคุณครูบางท่านเนี่ยเขามาแปลเป็นภาษาไทยให้ มีความสละสลวยขึ้นนะครับแต่แปลออกมาแล้ว มีความสละสลวยก็จริงทางภาษาแต่ไม่เข้าใจ นะจริงๆแล้วเนี่ยใช้คำง่ายๆนะครับสื่อง่ายๆเด็กๆก็จะเข้าใจมากกว่านะ สัตว์ครึ่งน้ำครึ่งบกนะครับต่อมากลุ่มที่3คือพวกสัตว์เลื้อยคลานนะครับสัตว์เลื้อยคลานเนี่ยนะครับมันจะต่างกับสัตว์ครึ่งน้ำครึ่งบกนะครับตรงที่มันจะวางไข่บนบกไม่ได้วางไข่ในน้ำเหมือนสัตว์ครึ่งน้ำครึ่งบกนะครับนะหายใจด้วยปอดตลอดชีวิตนะครับบางชนิดก็อยู่ในน้ำได้บ้างอยู่บนบกก็ได้นะครับอย่างเช่นพวกเต่าจระเข้งูพวกนี้กิ้งก่านะครับ นะ ต่อมากลุ่มที่ 4 คือสัตว์ปีก สัตว์ปีกนะครับ ลักษณะเด่นของมันก็คือ 1 มีกระดูกสันหลัง 2 มีขนเป็นแผง 3 มีจะงอยปาก 4 มีปีก บินได้บินไม่ได้อีกเรื่องหนึ่งขอให้มีปีกนะครับนะออกลูกเป็นไข่นะ ต่อมากลุ่มสุดท้าย คือกลุ่มที่ 5 คือสัตว์เลี้ยงลูกด้วยน้ำนมนะครับ สัตว์เลี้ยงลูกด้วยน้ำนมนะครับ ลักษณะเด่นที่สุดเลยก็คือ เมื่อ มันมีลูก หรือว่าเมื่อมันโตเต็มที่พร้อมจะสืบพันธุ์แล้ว เพศเมียจะมีการสร้างต่อมน้ำนม นะครับ มีเต้านมไม่มีอีกเรื่องหนึ่งนะครับ ขอให้มีน้ำนมไว้สำหรับเลี้ยงลูกมันได้ นะ ส่วนใหญ่แล้วจะอาศัยอยู่บนบก แต่สัตว์บางชนิดจะอาศัยอยู่ในน้ำมี2ชนิดอาศัยอยู่ในน้ำคือโลมากับวาฬ อีกทีนะ โลมากับวาฬไม่ใช่ปลา เป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมนะครับ เลี้ยงลูกด้วยน้ำนม ส่วนสัตว์เลี้ยงลูกด้วยน้ำนมที่บินได้คือค้างคาว สัตว์เลี้ยงลูกด้วยน้ำนมที่ออกลูกเป็นไข่คือตุ่นปากเป็ดนะครับ อ่ะโอเค คุณครูก็จบแล้วนะครับ ในสัตว์ประเภทที่2นะครับ สัตว์มีกระดูกสันหลังนะครับนะ อ่ะใครมีคำถามอะไรไหม ก่อนที่เราจะจบการเรียน
คุณครูครับสลาแมนเดอร์ออกลูกเป็นไข่หรือเป็นตัวครับ
ครับ สลาแมนเดอร์ออกลูกเป็นไข่ครับ ออกลูกในน้ำครับ วางไข่ในน้ำครับ อ่ะใครมีคำถามอีกครับไม่เลยลูก สงสัย มีไหมเอ่ย อ่ะวันนี้มีใบงานเหมือนเดิมนะครับ ถ้าไม่มีคำถามแล้วอ่ะครูอธิบายเรื่องใบงานนะครับ ใบงานของคุณครูในเรื่องของสัตว์เลี้ยงสัตว์มีกระดูกสันหลังนะครับ ก็คือนะครับจะให้นักเรียนเขียนอธิบายลักษณะ ของสัตว์มีกระดูกสันหลังทั้ง5กลุ่ม ปลา ครึ่งน้ำครึ่งบกหรือสะเทินน้ำสะเทินบก เลื้อยคลาน สัตว์ปีกแล้วก็สัตว์เลี้ยงลูกด้วยน้ำนมเขียนอธิบายลักษณะของแต่ละกลุ่มมาพร้อมกับยกตัวอย่างสิ่งมีชีวิตด้วย ทำได้ไหม ทำได้ไหมอย่างเช่นตัวอย่างอย่างเช่นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยน้ำนมนักเรียนเขียนอธิบายลักษณะมันยังไงก็บอกว่าเป็นสัตว์ที่เมื่อโตเต็มที่แล้วก็จะสร้างอะไรครับน้ำนมไว้สำหรับเลี้ยงลูกอ่อนหายใจด้วยปอดนะ บางชนิดก็อาศัยอยู่ในน้ำบางชนิดก็อาศัยอยู่บนบกตัวอย่างเช่น อะไรวาฬโลมาค้างคาวนะครับช้างม้านั่นเองนะครับ โอเคนะเวลาซูมครูจะหมดแล้วนะครับขึ้นมาเตือนแล้วนะเราซูมกันได้แค่ประมาณ40นาทีนะครับอ่ะฉะนั้นนะครับคุณครูขอจบการเรียนการสอนนะครับนะในเรื่องของสัตว์มีกระดูกสันหลังไว้เพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวคุณครูลงใบงานไว้ในกลุ่มเหมือนเดิมนะครับอ่ะสวัสดีครับนักเรียนทุกคน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ